สวัสดีครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะวันนี้ก็เล่น Sandbox กันยาวๆไปเลยแล้วกันครับวันนี้เป็นวันที่52แล้วนะครับไป map ชื่อ map Smurf เนาะ Smurf Land ที่2 19 quest นะครับ โอเคไป play เล่นกันเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเอาละครับหลังจากข้าพเจ้าฝึกวิชาจนเก่งกล้านะครับ จนเครื่องหาย lag นะครับผม หายกระตุกกันแหละ ข้าก็รู้แล้วว่า ทุก quest นะครับ จะอยู่หลัง Smurf ตัวที่เรารับหมดเลยเป็นไงวิธีการจับจุดเจ๋งป่ะ ทีนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าไปเล่นนะเวลารับ quest นะครับ ทุก quest เลยของ Smurf อ่ะมันจะอยู่ด้านหลังของตัวตัวนั้นแหละหรือไม่ก็อยู่ด้านบนของตัวตัวนั้นแหละนะครับทีนี้เพื่อนๆไปดูทีละ quest กันเลยละกัน เริ่มต้นมานะครับเราก็กลับมาคุยกับ ไอ้ Smurf หัวแดงอีกแล้ว โอเค quest ก็อยู่ด้านหลังเนาะ เดินกลับไปเลย ไอ้พวกนี้ง่ายไม่ยากเท่าไหร่ครับวันนี้วันสบายๆไม่ได้ยาก ทีนี้ก็อย่าเพิ่งรับอะไรก่อนนะเราไปทำการ รับ เรียกว่าอะไรนะ หาคริสตัลก่อนก็ได้นะครับให้ครบทั้งหมด15อัน เพราะว่าไอ้ quest Help to Smurf อ่ะมันต้องคุยกับ Smurf ทั้งหมด5ตัวครับผม เอาละเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็เริ่ม quest แรกนะครับจากหมู่บ้านแล้วกันนะผมเรียกว่าหมู่บ้านแล้วกันนะไปทางขวามือนะครับ เราจะไปรับ quest แรกกันเลย ยังไงเจอละนะครับ เป็นสเมิร์ฟตัวสีเขียวๆเนาะ พอเรารับปุ๊บนะครับเห็นไหม quest จะอยู่ด้านหลังหมดเลยนะครับเราก็กระโดดไปด้านหลัง เริ่มต้นด้วยดอกไม้ดอกสีเหลืองดอกนี้ดอกแรกนะครับอยู่บนพื้นทีนี้กลับหลังเลยครับมันก็จะอยู่ ด้านหลังของสเมิร์ฟตัวที่เรารับ quest โอเค จากนั้นนะครับมองออกไปนะครับ เรียบร้อยทีนี้กลับเมืองครับ สำหรับสเมิร์ฟตัวสีเขียวนี้เนาะ จะเรียกว่าไงเดี๋ยว เขียวหรือเหลือง ให้ตอบข้อ1 2 3แล้วก็3ครับ เรียบร้อยเป็นอันผ่าน quest เนาะ ไป ตัวต่อไปกันเลย ผมจะวิ่งออกซ้ายออกขวาตลอดเนาะจะได้ไม่งงกันนะ อ่ะเจอละอีกตัวหนึ่ง อยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ตรงเถาวัลย์อย่างนี้แล้วกันนะใต้รากไม้แล้วกันตัวสเมิร์ฟสี แดง ใช่ไหม ออกแดงๆเนาะอ่ะทีนี้เขาจะให้เราขึ้นไปด้านบนครับ ด้านหลังของสเมิร์ฟมันจะมี เขาเรียกว่าเถาวัลย์อยู่นะครับให้ใช้เถาวัลย์อันนี้ได้เลย มันจะไปเก็บ quest ทั้งหมดครับ เห็นไหมอยู่ด้านหลังของสเมิร์ฟตามที่ผมบอกเลย กลับเมืองครับผม โอ ตอบ no แล้วก็ no แล้วก็ yes เอาละไปต่อ เห็นเป้าหมายไหม ทีนี้ก็เป็นสเมิร์ฟตัวสี orange เนาะ อยู่ด้านหลังอีกแล้วนะครับผมไปเราก็เดินตามทางไปเลย นี่พอเราเข้ามาในนี้นะครับมันจะมีเถาวัลย์ให้เรากดขึ้นไปแล้วก็กดตามขึ้นไปได้เลย3เรียบร้อย หาทางออกจากรูมาได้เลยแล้วก็กระโดดลงไปด้านล่างกลับเมืองอีกแล้วนะ สำหรับ quest ตัว Help Smurf ตัว Orange เนาะ คำตอบนะครับของ Orange 1 3 2 แล้วก็2ครับ ออกขวาอีกเหมือนเดิม ไปรับ quest หลังจากออกจากเมืองมานะ เคสะพานไม้ อันแรกนะไม่ใช่อันที่สองอันนู้นนะ ก็ให้เดินตามทางไปเลย ชิดขวาไปตลอดเลยมันจะมีทางให้ไป ชิดขวาไปเรื่อยๆชิดขวาไปเรื่อยๆโอเค จนมาเจอสเมิร์ฟตัวนี้เนาะ คล้ายมังกรอ่ะ ไป ก็อยู่ด้านหลังอีกเหมือนเดิม เรียบร้อยกลับเมือง โอเคสำหรับตัวนี้นะครับให้ตอบข้อ 2 1 3 1 นะครับก็จะเป็นผ่าน quest ไป สมมติตัวสุดท้ายออกขวาไปอีก โอเค ให้เข้าช่องนี้ไปเลยก็ได้ โอเค ดอกไม้น่าจะอยู่ข้างบนใช่ไหม โดดลงไปด้านล่างเลย สำหรับ quest นี้ให้ตอบข้อ 3 นะครับ แล้วก็ 1 4 แล้วก็ 3 ครับผม ก็จะเป็นอันขวาด quest ทั้งหมดเนาะ เรียบร้อยครับ โอเคนะครับสำหรับ quest วันนี้เนาะก็น่าจะครบ 9/19 นะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆก็ทำได้ ขอบคุณมากครับ